บรรยากาศวันนี้วันดีวันใหม่ อากาศเย็นเย็น เย็น อากาศเย็นแล้วมีหมอกลงด้วย หมอกลงอ่อนๆ หมอกลงบางๆอ่า ถนนสายลำปางแจ้ห่ม หนึ่งศูนย์สามห้า เอ๊ะเอ๊ะใครเดินมาดุกดิกดุกดิก ใครเดินมาดุกดิกดุกดิกอ่าเมื่อวานไม่เจอหลวงปู่ ปู่ไม่ได้มาวันนี้เจอหลวงปู่แล้วเจอหลวงปู่แล้วเจอหลวงปู่แล้ว เจอแล้วทักทายแล้วก็ เดินนำหน้าไปละ เดินนำหน้าไปละอาจารย์จัน อาจารย์จันจะเจออาจารย์จันผู้เดียวมั้งเนาะ บุญหลายก็ไม่เห็นละ บุญหลายไม่เจอ เจออาจารย์จันคนเดียว น้องแจนแจนน้องแจนแจน ยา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 ยโอ้ เอานก นกเอี้ยง อ่าหลักกิโลเลขหามาแล้ว เขามาทาสีใหม่เนาะ ทาสีใหม่ มาเขียนเขียนตัวเลขใหม่ วันนี้ก็ให้ดูธรรมชาติยามเช้า เช้าในช่วงฤดูหนาว เสียงธรรมชาตินกร้องจ๊ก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  เจนเจนเดินนำหน้าไปโน่นแล้ว จะถึงตลาดแล้ว หลวงปู่ไปไม่ถึงเลย ก็เป็นธรรม ธรรมดาของทุกๆวัน ประมาณนี้แหละ ทุกคนก็ไม่มีสัญจรเท่าไหร่ วันนี้วันอะไรวันเสาร์ เราก็จะเงียบเหงาหน่อยเสาร์อาทิตย์ เราจะเงียบ หรือว่าจะเงียบเหงาทุกวันนะแต่ อาจจะใช่ เงียบเหงาทุกวัน ครับวันนี้ก็คงจะนำ บรรยากาศนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมไว้ประมาณนี้ก่อนนะขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้รับ ดูรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆนะ ขออนุญาตให้ทุกท่าน พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดก็ได้ต้องความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ นกร้องจุ๊ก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 